ติมขึ้นไปแล้วยังลงไม่ทัน
ครับ นักเตะที่เล่นวินัยเป๊ะแล้วโค้ชชอบก็แบบนี้ บอลทุ่มของเจ้าถิ่นครับ ซิลล่ากระโดดมาไม่ได้อะไร ศิวรักษ์เปิดไม่ดีเท่าไหร่โดนดักได้ครับ จากมาแก้ได้ดี อภิเชษฐ์พุทธาน ทางบุรีรัมย์จะขึ้นต่อ โอฮันซ่าเร่งไปหน่อย ทีนี้บางกอกกล๊าสโดยซิลล่า ให้พีรพงศ์ขวาโดนบีบนะครับ วสันต์เจอกับธีรทร บอกว่าดวลสนุก ไม่ออกด้วยครับบอลไม่ออกทางบุรีรัมย์แก้ได้ แต่แอนเดอร์สัน ต้องมาแก้ไกลหน่อย
เป็นบุรีรัมย์ที่ดูไม่ได้จะมีปัญหาในการเล่นสนามหญ้าเทียมเลยนะครับ <laughs> ก็ยังต่อบอลครองบอลน้ำหนักการออกบอลต่างๆก็ดู เรียกว่าดูไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับกับการเล่นกลายเป็นบางกอกกล๊าสมากกว่าครับที่โดนบีบแล้วก็เสียบอลเร็วมาก
ก็ครองบอลต่อเนื่องครับทางบุรีรัมย์พี จักรพันธ์ วางยาวมีทำไม่แม่นครับ นพพลนี่ทางบางกอกกล๊าสจะขึ้นบ้างใช้บอลยาวเหมือนกันนพพลทิ้งที่ว่างเพื่อแม่นแม่นแต่ว่าโอ้โหสลายุทธ พักด้วยหน้าขาเสียดายตัวเองอีกแล้วครับสลายุทธชัยงามดีโอ้โหนานๆจะแม่นแต่ว่าเอาลงพื้นได้ไม่ดีพอ บุรีรัมย์เดินหน้าต่อยุทธจักรให้แฟรงค์อชิปงตรงม้วนไกลนะครับโดนไล่โดยธนงศักดิ์ โอมาโจเซฟ ขึ้นไปที่ธนงศักดิ์เป็นอชิปงครับที่บังได้แล้วก็พลิกฝ่าเจอ3ไม่รอด สุภชัยหลอกสวย แล้ว นี่ดีครับมาที่สุภชัยใหม่ เปิดเข้าไปข้างในโฉบมาแล้วเบกาครับเข้าขวาดีดมาทางสลายุทธเอาลงพื้นพลิกมาสลายุทธโดนกระแทกหน่อยๆไม่ใช่แค่ลุกโอ้โห โล่งๆแล้วแต่ว่าสลายุทธจบไม่ได้ทีนี้บุรีรัมย์จะสวนล่ะครับว่า ธีรทร หาครับธีรทรหาตัวโล่งๆมีริมเส้น เป็นอาชิปงไปทางซ้ายล้ำแล้วครับ อาชิปงล้ำแล้วครับ ดูแฟนเจ้าถิ่นเองมาดูว่าจังหวะของสรายุทธน่าจะได้หรือไม่ได้ฟาวครับน่าจะได้ไหม
ครับ เบงกากระดกไปแล้วโดนวิ่งเข้ามาชนโดยรังสรรค์ครับ คือ ดูตรงนี้ชัดครับพลิกเข้าเหลี่ยมในฟาวครับแบบนี้โอ้โห
ก็จะบอกว่ามุมของสรายุทธเองก็ไม่ได้หันหลังให้เต็มที่นะครับคือยังเฉียงกันอยู่ก็เลยทำให้ผู้ตัดสินเองก็ไม่ได้เป่าอะไรให้ แต่น่าเสียดายจังหวะที่สรายุทธโล่งๆก่อนหน้านั้นต้องมาแต่งเนี่ยครับถ้าไม่แต่งน่าจะมีโอกาส
ครับ
ได้ลุ้นมากกว่านี้
แล้วไม่ยอมไหลออกด้วยนะครับดูอีกทีครับตรงนี้น่าจะชัดขึ้น
คือมุมเฉียงกันนะครับเนี่ยครับมุมเฉียงก็เลยไม่ได้มุมว่าสรายุทธเนี่ยบังทั้งตัวแล้วโดนเข้าด้านหลัง
ครับ คือรังสรรค์เองก็เอียงเข้ามาเหมือนจะเป็นเหลี่ยมแหย่ถึงนะครับ
ครับ
ก็เป่าได้ครับแต่ว่าผู้ตัดสินเองก็อาจจะมองว่าคือสรายุทธเองก็ไม่ได้บังหมดนะครับไม่ได้บังจนมิด
ครับ คือถ้าคลองบอลหันหลังให้เนี่ย น่าจะหนักแน่นมากกว่านี้ครับบอลมาที่เบงกาใหม่ เบงกาเจอกับ แอนเดอร์สันโดนจิ้มออกจากเท้าเลยครับและแอนเดอร์สันสวนยาวขึ้นมา โอฮันซ่าเกี่ยวบอลแรกไม่ดีวันนี้ บทบาท ยังไม่ได้แสดงออกมาเท่าไหร่ครับของโอฮันซ่า
รายงานผลคู่อื่นนะครับเมืองทอง ขึ้นนำ TTM พิจิตรไปแล้วครับ 1-0 นะครับขณะที่ BGC เทโรศาสนะก็นำห่างเชียงรายยูไนเต็ดเป็น 2-0 แล้วก็อาร์มี่ยูไนเต็ดครับบุกไปนำโอสถสภา M150 สระบุรี 1-0 ครับ
โอสถทำท่าว่าจะเจอซีรีส์ยากแล้วครับ จังหวะนี้บอลริมเส้น ไม่ดีแล้วครับเจียทอนบังวสันต์เบอร์2ดวงกันวสันต์เอาชนะได้เปิดมาเสาแรก ศิวลักษณ์มา โฉบตัดได้ซะก่อนยังไม่ได้จบนะครับทางบางกอกกลาสมาได้จ่อๆอยู่แล้วครับแต่ว่าเหลือแค่จังหวะสุดท้ายที่ตวัดเท้ายิงเท่านั้นยังไม่มา ทีนี้เจ้าทีมเยือนบ้างครับ อำนาจแก้ได้แก้ แฮนด์บอลหลังสันใช้มือช่วย
โอ้
ยังไม่มีเหลืองครับ
ยังไม่แจกใครนะครับสำหรับ อาจารย์ชัยยะมหาปราบ โอ้แต่มีจังหวะสำคัญให้ได้ตัดสินไปแล้วครับ ก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับบางกอกกลาสเองถึงแม้ว่าอาจจะครองบอลน้อยกว่าโอกาสยิงประตูน้อยกว่าแต่คือจังหวะที่ขึ้นไปก็ได้เสียวตลอดครับเพียงแต่ปัญหาก็คือยังไม่คมพอโดยเฉพาะสรายุทธชัยคำดีนะครับ
คือมาโล่งๆที่มีโอกาสที่จะได้จบนะครับแต่ยังไม่ได้จบเท่านั้นจังหวะของสรายุทธเนี่ย 2-3 ครั้งแล้วครับ ยัง 0-0 ทางเจ้าถิ่นเป็นฝ่ายที่ครองบอล หาจังหวะบ้างครับ ซิลล่า พลิกไม่ได้ครับ หมาใหม่ริมเส้นบอลชิงง่ายๆสรายุทธครับให้กับเบกาไปเอาด้านนอกมีวสันต์ ดึงจังหวะหาเพื่อนเติมบอลไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ก็ไม่ต้องแต่งหาจังหวะแล้วครับ เล่นลิงแล้วครับทางบางกอกกลาสเรายังไปไม่ได้ต้องมาเซตกันใหม่ สุภชัย ทำท่าจะเปิดไกลเอาก็ไกลลูกนี้แม่น นพพลเลี้ยงเข้าหาแล้วก็ชากใช้ความเร็วหนีอภิเชษได้เอาครับด่านสุดท้ายโอ้โหมาเจอในท่านปั๊มยังเอาบอลไปได้ครับนพพลฝ่าตรงนี้บอลออกหลังเป็นทางบางกอกกล๊าสได้นะครับได้ฟรีคิกด้วย ไม่ใช่เตะมุมได้ฟรีคิกแหละครับ
นพพลนะม้วนแล้วก็แปะไปเส้นหลังแอนเดอร์สันโอ้โหลูกนี้ นพพล มือไปแปะๆครับแต่นพพลเองก็รออยู่แล้วครับ
ครับ คือ
ทิ้งตัวเรียกฟาวล์
ใช้มือช่วยแหละครับทางแอนเดอร์สัน ก็เลยโดนจับฟาวไปพีรพงศ์จะปั่นลูกฟรีคิกให้กับทางบางกอกกล๊าสบ้าง หรือว่า ทำให้ศิวรักษ์ต้องเซฟได้หรือไม่เปิดไปทางเสาสองมีตัวโขกด้วยโอ้โห ว่าแต่ไม่ดีพอมองไกลๆหน้าเป็นทาง ทิติหรือว่าสรายุทธนี่แหละครับแต่กล้องจับไปที่ทิตินนท์ศรีชัย มาดูภาพช้าว่าเป็นใคร เป็นสรายุทธนะครับเป็นสรายุทธมากกว่าที่ขึ้น
ครับ ทิตินะยืนกุมหัวเสียดายอยู่ครับ จังหวะมงลูกนี้นี่มงให้เข้ากรอบลำบากครับทั้งโดนหนุนด้วยแล้วก็ตัวนี่จะหลุดออกนอกสนามไปอยู่แล้ว
ทีนี้ทางบุรีรัมย์ขึ้นมาบ้างธีรทร ครับเติมขึ้นมาแล้วแทงติด ซิลล่าอ่านอยู่แล้วนะครับ ทางบางกอกกล๊าสจะสวนเร็วก็เร็วไม่ได้ บุรีรัมย์เดินหน้าต่อครับที่รังสรรค์ สู้กันได้สนุกเลยนะครับถึงตรงนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครเหนือใครแล้ว โอบามาโจเซฟ ทิ้งสุเชาเนี่ยหายไปพักใหญ่ทีเดียว โดนที่ติดดักไม่ได้ครับพีรพงศ์เอาลงพื้นห่างตัวเสียบอล อภิเชษเล่นกับ จักรพันธ์ให้ห่างตัวไปหน่อย โดนแก้ออกมายังได้ใหม่ครับทางโอ้ไม่แม่นแล้วรายุทธเก็บได้กับพีรพงศ์เอาลงพื้น ถึงซิลล่า มุซาซิลล่าออกขวาสรายุทธแทงเอาทะลุแล้วเบียงกาเร็วเร็วแต่เข้ามุมอับครับต้องหาทางแต่งใหม่รอเพื่อนโอ้โหธีรทรก็เอาไม่อยู่ครับ ไม่ทันได้เปิดแล้ว ก็เป็นแอนเดอร์สัน ดอสซานโตสครับที่มาฉกไปได้ ยังไม่ได้จบขึ้นมาจ่อๆขึ้นมาในพื้นที่ที่ ได้ลุ้นแล้วนะครับทางบางกอกกล๊าสแต่ไม่มีจังหวะได้ยิงกับทางศิวรักษ์ต้องเซฟมาอีกสุภชัย วาสัน หนึ่งสั้นธนงศักดิ์ เข้ามาข้างในบอลจังหวะเดียวไม่ล้ำหน้าเข้าขวาล็อกมาซ้ายไม่ถนัดเบงกาตรงนี้ฟาวล์แล้วครับมากวาดอย่างนี้ผู้ตัดสินเป่าทันที เป็นทางบางกอกกล๊าสครับได้ลูกฟรีคิกในระยะที่ได้ลุ้นทีเดียว
โอ้โหสรายุทธครับไปเจอยุทธจักรก้อนจันเนี่ยพรวดเข้ามารวบนะครับ แล้วยุทธจักรเจ็บไปเองด้วย นี่ครับโอ้โหหวดล้อข้อเท้าแบบเจตนาฟาวเลยเลยครับดูแบบนี้
ครับ ดูแล้วไม่น่าจะเจ็บนะครับยุทธจักร
แต่อาจจะ <laughs> โอ้
แต่จังหวะที่ปั๊มเหมือนขาจะเหยียดนะครับขาขวาจะเหยียด
ครับ
ก็ตกไปทีนึง
เนี่ยครับยังลุกไม่ขึ้นครับยุทธจักร
นะครับ
แต่สรายุทธเนี่ยลุกมาแล้วนะครับคนโดนเตะแต่ว่าคนเตะนี่ยังต้องปฐมพยาบาลอยู่
คื อเขาเตะไปแล้วเขาไม่ได้เปิดขึ้นมาไปเหยียดขาสุดนะครับจังหวะที่ ไปเตะสรายุทธเนี่ยเองเจ็บเองครับยุทธจักรอาจจะไปชะงัก จะยั้งนะครับเลยถูกจังหวะไปเอง
เข้าช้าครับลูกนี้แล้วก็อยู่ต่อหน้าผู้ตัดสินด้วยนั่นแหละครับใบเหลืองไปเลย
เหลืองแรกของเกมนี้แล้วเป็นทางเจ้าถิ่นในลูกฟรีคิกด้วย ผมว่าตามเนื้อผ้าก็ง่ายครับเกมก็ผู้ตัดสินนักเตะเองก็ยอมรับ ความเป็นจริงกันอยู่แล้ว
แล้วได้ลุ้นยิงเลยนะครับจากตรงนั้น มีซ้ายก็เป็นสุภชัยคมศิลป์นะครับถ้าขวาก็สรายุทธชัยคำปี
สรายุทธถกหางเก่งแล้วนะครับ <laughs> ทางคุณกลางเหมือนกันนะครับเล่นเอง <laughs> ไม่ได้ลุ้นอะไรว่าเหมือนจะแป๊กเองด้วยซ้ำไป ได้ครองบอลต่อก็ทางบางกอกกล๊าสธนงศักดิ์พาขึ้นมาเอง ให้กับสุภชัยพลิกไม่ได้ครับเบิ้ลใหม่เบิ้ลทางขวาครับไม่ล้ำหน้าด้วยสรายุทธข้างในพิรพงศ์ขอแล้วหวดโอ้โห
โอ้โห
เข้าขวาเหมือนจะ ไม่ได้อะไรด้วยครับจังหวะนี้โอ้โหพีรพงศ์ ว่าโดนขวางหน่อยๆด้วยครับ
เป็นโอกาสยิงชัดๆเลยครับของบางกอกกล๊าสเช็คล้ำหน้ากันพลาดนะครับโอบามาไม่ได้ตามขึ้นมาครับทำให้หลุดเลยครับโล่งเลยด้านขวาสรายุทธหักกลับมาโอ้โหพีรพงศ์คือให้น้ำหนักเบาไปนิดนึงด้วยนะครับทำให้พีรพงศ์เนี่ยกลัวที่จะโดนชาร์จครับในจังหวะที่จะยิงเนี่ยเหมือนกลัวตัวบล็อกเนี่ยเข้ามาเหยียบครับก็เลยยิงแบบโดดหนีไปด้วยครับซัดก็เลยโดนใต้บอลแล้วก็โด่งไปเยอะ
แต่จังหวะก็ก้าวหน้ามากขึ้นนะครับขึ้นมาได้จบบ้างแล้วไม่ว่าจะไม่เข้ากรอบก็ตามแต่ทางบางกอกกล๊าส ครับทีนี้อาชิปงต้องวิ่งมากขึ้นแล้วจักรพันธ์ ออกริมเส้นโดนฉกได้โดยธนงศักดิ์ไปเองธนงศักดิ์ห่างตัวยุทธจักร ได้ให้ไปที่รังสรรค์ ไปเร็วไม่ได้ เจอเบงกาไล่พัวพันพลิกมาวางยาวใช้ความเร็วของฟองโอฮันซ่าดวลกับทิติอาครับฟอง หันหน้าเข้าหาแล้วทีนี้ก็ดูว่าจะหลอกยังไง ทิติมีสุภชัยมาช่วยโอ้โหฝาได้โดน แซะหน่อยๆผู้ช่วยให้ครับผู้ช่วยยกธงฟ้องก็เป็นทางทิติที่ มีคนนึงไปเกี่ยวหน่อยๆแล้วครับดูว่าจะเป็นทิติหรือว่าเป็นทางสุภชัย
นี่แตะลอดขาแต่อ้อมตัวนะครับที่ติไปแล้วเป็นสุภชัยครับที่เป็นคนเกี่ยวคือเห็นแล้วครับว่าเพื่อนเนี่ยถลำไปแล้วถ้าไม่เตะไว้โอฮันซ่าหลุดได้เปิดหรือว่าได้ลากเข้าไปแน่นอน
ครับ ครับก็ ภาพช้ามาก็มีการเกี่ยวจริงๆนะครับเป็นลูกฟาวล์จริงๆแล้ว มาฟองโอฮันซ่า เหมือนจะโอ้โหเลือดกำเดาไหล ต้องห้ามเลือดก่อนแล้วครับงั้นต้องห้ามเลือดออกมาก่อนเล่นไม่ได้แล้วครับ ไม่เห็นว่าไปโดนอะไรนะครับแต่โดนเตะข้างล่างโดนแน่แต่ข้างบนเนี่ย ไปโดนอะไรมาเราไม่ได้เมื่อกี้ไม่สังเกต แต่ลูกฟรีคิกทางบุรีรัมย์ยังไงต้องมาห้ามเลือดก่อนเล่นไม่ได้เด็ดขาดแล้วครับทางกติกาอยู่แล้ว ทางสันจะเป็นคนเปิดหาครับโอกาสลุ้นทางบุรีรัมย์ พีอีเอ บ้าง เปิดไปทางเสาสอง เลยไปหมดไม่มีใครเข้ามาโขกเลยครับ
เหมือนจะเป็นลูกลักไก่ยิงด้วยนะครับของทางสัน พยายามจะให้เลี้ยวเข้าที่เสาสองครับ
มาดูว่าเจออะไรเจอมือหรือโอ้โหศอกโอ้โห
ศอกโอ้โห
ศอกของทิติครับเรามัวแต่มองล่างเรามัวแต่มองล่างเนี่ยครับจริงๆโอ้โห ว่าถ้าอย่างนี้นี่เหลือง เนี่ยอย่างน้อยเลยนะครับครับ
เป็นอย่างต่ำครับใช่ครับต้องใบเหลืองเป็นอย่างต่ำ
ว่า เมื่อสักครู่เราก็มองแค่ล่างว่าโดนเกี่ยวกี่หรือไม่แต่ข้างบนเนี่ยโดนโอ้โหเก่งใส่ขนาดนั้นถือว่ารอดตัวครับทิติที่ไม่โดนลงโทษจังหวะนี้
ครับ
ครับยัง 0-0 อยู่ ทางบางกอกกล๊าสได้ครองบอลต่อ เล่น10คนอยู่นะครับทางบุรีรัมย์ พีอีเอ เพราะว่าเลือดกำเดาไหลดูจากจังหวะปะทะจังหวะที่ เล่นกันแล้วเนี่ยดูน่าจะหนักทีเดียวแหละครับ
ใช่ครับเพราะว่าโอฮันซ่ากำลัง
ทะยานไป
ออกวิ่งใช่ครับ
ครับ
แล้วเจอสวนกลับมาเป็นแรงบวกเลยครับแล้วก็เป็นส่วนแข็งด้วยนะครับตรงข้อศอกของทิติ
บอลยาว ธีรทรปล่อยตกลงพื้นวันนี้เบอร์2ดวลกันสนุกเลยนะครับธีรทรกับทางวสันต์เนี่ยตรงนี้ครับ สรายุทธเล่นกับสุภชัยซ้ายขอยิงไกลทักทายดูหน่อยโอ้โหเกือบไปครับโอ้โหนี่ทีศิวรักษ์เนี่ยไม่เหมือว่าเนี่ยครับได้ลุ้นแล้ว
โอ้โหลูกยิงลูกนี้นี่เรียกเสียงเฮได้เลยครับจากแฟนบอลบีจีครับได้ลุ้น ลูกมุดแล้วด้วยโอ้โหศิวรักษ์ ยังดีถอยทันนะครับโดดถอยทันออกมาไกลอีกนิดเดียวนี่
แปะไม่พ้นเนี่ย
บอล ใช่ครับปัดไม่พ้นแน่ครับลูกนี้เนี่ยโอ้โหควัก
ครับ
หวุดหวิดเลยนะครับควักทิ้งออกไปให้บอลตกบนหลังคา
ครับแต่ลูกเตะมุม ต่างฝ่ายต่างก็มีโอกาสเลยนะครับมาถึงตรงนี้แล้วสุภชัยเปิด มาเสาแรกศิวรักษ์ชก ไปได้เปิดใหม่
เอาละครับจากมาไม่ได้จบเริ่มได้จบไม่เข้ากรอบก็ตอนนี้เข้ากรอบแล้วครับมีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆครับจังหวะสุดท้ายของบางกอกกล๊าส
บอลมา เสาแรก บอลยัง ไปไหนไกลไม่ได้พีรพงศ์มาใหม่มาที่นพพลทางซ้ายบ้าง นพพลบอม ศิวรักษ์ออกมาแล้วครับกลุ่มขวาสบาย บุรีรัมย์เป็นหนึ่งใน2ทีมที่ยังไม่แพ้ใครนะครับกับ SCG ซึ่ง วันนี้ SCG เจองานช้างครับไปเยือนชลบุรี ในคู่1 ทุ่มดูว่าจะเป็นอย่างไร สวัสดีผู้สินให้ทาง ทีมเยือนได้ฟาวล์ครับวสันต์ไปทำฟาวล์
ยังทำประตูกันไม่ได้นะครับบางกอกกล๊าสเตะในบ้านมา3เกมเนี่ยยังไม่แพ้ครับแต่ว่าก็สะดุดเสมอไป2นะครับชนะแค่นัดเดียว
บอลมาที่ฟองออนซ่าแทงต่อ <laughs> ติดนิดเดียวว่าเป็นธนงศักดิ์ที่มาช่วยไว้ได้2 ครั้งแล้วนะครับที่ติดอย่างนี้ธีรทรมาใหม่ สิบเส้นอาชิมปอง ยิงยัดก็ฉลับดักเตะมุม ดูพออยู่ห่างกันเนี่ย ความ น่ากลัวก็ลดลงไปนะระหว่างแฟรงค์ ชิมปองกับฟองฮอนซ่าเนี่ย
ครับ
ถ้าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยอันตรายสุดๆเลยครับ
แล้วก็ดูวันนี้พื้นที่เล่นน้อยนะครับทั้งสองคนก็ต้องบอกว่าอาจารย์อาจหารทรงงามทรัพย์นี่วางแท็กติกมารับมือได้เป็นอย่างดีครับ
ครับ คือพยายามฉีกทั้งคู่ให้อยู่ห่างกันเข้าไว้นะครับไม่ให้อยู่ใกล้กันได้ไม่ให้เชื่อมกันถึงครับลูกเตะมุมมาเสาแรกแก้วมาปักตรงนี้มีฟาวล์แล้วผู้สินให้ทางเจ้าถิ่นได้ เห็นเลยครับนพพลดูตรงนี้ว่า ใครปัดไปบ้างแต่อีนุงตุงนังไม่หมดแล้วครับ ตัดมาเป็นเบงกาพาขึ้นมาได้แล้วเปิดเข้ามาในสรายุทธครับหันคืนมาที่เบงกา ถึงเส้นหลัง เจอพัวพันอยู่ ก็ไปเป็นยุทธจักรแล้วที่มาบล็อกไว้ได้ <laughs> ช่วยหลายจังหวะครับยุทธจักร
โอ้อ่านเกมดีมากครับยุทธจักรจังหวะนี้ เนี่ยครับไม่ยอมให้เบงกาเนี่ยได้โฉบเข้ามาเล่นง่ายๆครับตัวเองเนี่ยเห็นสรายุทธให้มาก็พลิกตัวกลับมาครับเพื่อไล่เบียด
คือธีรทรก็เสียตำแหน่งไปแล้วนะครับหุบเข้ามาในแล้ว
ครับ
ยัง 0-0 ครับ 0-0 ที่ว่า เล่นกันด้วยแท็กติกโดยแท้จริงโอนซ่ายิงที่ตีไม่ได้
40 นาทีแรกนี่ต้องชื่นชมเลยนะครับสำหรับฟอร์มของทิติวันนี้ไม่มีหลุดง่ายๆให้เห็นครับ
ไม่เหมือนวันนั้น
ใช่ครับ
ไม่เหมือนวันที่เจอทีม TSC สุชาวเสียบอลแล้วอาครับซิลล่าก็ห่างตัวไปหน่อยแก้ได้แต่ไม่แม่นทีนี้แอนเดอร์สันดอสันโตจะสวนบ้างบุรีรัมย์อาครับให้ธีรทร ไม่เร็วลังสรรค์ เล่นกับอาชิมปองโอ้โหเตะดื้อดื้อว่าธนงศักดิ์จากคาตาเตะดื้อดื้อ
โอ้
ฟาวล์เนี่ยฟาวล์แน่ครับผู้สิงห์ก็ยังไม่ทำท่าว่าจะควักอะไรเป็นลูกฟรีคิกที่บุรีรัมย์ได้
ก็รู้ตัวเลยนะครับลูกนี้เพราะว่าโอ้โหพลาดไปแล้วครับเข้าไปหวดลูกนี้แบบ <laughs> เสี่ยงใบเหลืองมากๆครับ แต่ว่าก็ด้วยความที่ธนงศักดิ์นี่ไม่ได้ออกอาการเกเรนะครับผู้ตัดสินเองก็อาจจะปล่อยไปก่อน
รีบแสดงความรับผิดชอบ
ครับ
แต่กติกาก็ต้องเหลืองกันอย่างนี้ครับเพราะไม่มีบอลไม่มีเจตนาเล่นบอล ลูกฟรีคิกของทางทีมเยือนก็รังสรรค์ ครับเปิดมาเสาแรกโอ้โหดักไว้ได้ ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นทางบุรีรัมย์โขกออกเป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ ของรันซ่า เริ่มที่จะ หงุดหงิดเหมือนกันนะครับที่เจ้าตัวทำอะไรไม่ได้
ใช่ครับเจอการประกบของทิติเนี่ยตามติดตลอดเมื่อสักครู่นี้เป็นทิติคนเดียวด้วยนะครับที่เข้าไปขวาง3คนของบุรีรัมย์ครับที่โฉบเข้ามาแล้วก็ ช่วยเบียดครับทำให้บุรีรัมย์นี่เข้าทำลำบาก
เหมือนหัวคิ้วซ้ายจะแดงๆนะครับทิติ
ดูอีกทีครับ3คนเลยนะครับบุรีรัมย์เนี่ยโฉบเข้ามามีทิติคนเดียวครับ ที่ช่วยมง
บุรีรัมย์เดินหน้าต่ออภิเชษฐ์ อภิเชษฐ์ เข้ามาในหนักไม่ดี ดูเกมนี่สูสีแบบสนุกเลยนะครับ วสันต์บ้างให้สรายุทธแทงจังหวะเดียวอ้าวครับเบงกาได้เปรียบเจอกับโอบามาฝ่าไม่ได้ว่ายาวๆอย่างนี้แต่จิ้มแม่นจริงๆครับโอบามากับแอนเดอร์สันดอสซานโตสเนี่ย ศิวลักษ์ต้องแก้แล้วสาดยาวออกมา ทีนี้ธนงศักดิ์ดวลกับธีรทร บอลชิงได้เปรียบมาผู้สินไม่ปล่อยครับให้ทาง บุรีรัมย์ได้จักรพันธ์โดนซิลล่าทำฟาวล์นะครับเป็นเก่า ที่เมืองทองหรือล้ำหน้าครับ จังหวะขยับของทาง อาชิมปองอยู่โด่งไปหน่อยครับ
แนวรับบางกอกกล๊าสอ่านจังหวะดีมากนะครับลูกนี้เนี่ยก็ดันกันขึ้นมาครับทำให้อาชิมปงที่อยู่ด้านไกลเนี่ยล้ำหน้าไป
ก็มีอำนาจเป็นตัวคอย เรียกลายเช็คลายกับเพื่อนนะครับทิติต้องตามลายให้อำนาจให้ทันนะครับที่ดูอำนาจแล้วเช็คตลอดเหมือนจะขยับแล้วครับไม่ปล่อยเวลาแล้วทางอัตพล
ครับ สารีฟสายนุ้ยนะครับเปลี่ยนชุดเรียบร้อยครับเตรียมจะลงสนามแล้วนะครับตอนนี้ยืนรอเพียงบอลตายอยู่เท่านั้น
แม้ว่าจะก่อนจบครึ่งแรก2นาทีก็ตามแต่ก็จะเห็นแล้วเปลี่ยนเลยครับคิดเร็วทำเร็วจังหวะนี้สุชาวสั้นไปแล้วไม่แม่นพอแล้ว ผู้สิปล่อยต่ออาครับนพพล ข้างในสุดสรายุทธออกขวาวสันต์มีพื้นที่ด้วย เอาครับเบงกาดวลกับแอนเดอร์สันเล่นกับวสันต์ ไม่เร็วแล้วครับ พีรพงศ์บอมเข้ามา บอมมาโดนดักได้ทีนี้ บุรีรัมย์จะสวนบ้างบอลไม่ดีเท่าไหร่ว่าโอ้นพพลก็ทำได้ดีเลยนะครับแต่ว่าไล่ตัดไล่ เบรกเกมทางบุรีรัมย์เนี่ย
โอ้โห แฟนๆกระต่ายแก้วชอบเลยครับปรบมือให้กับการตัดบอลของนพพลกัน
ครับ ซิล่าเล่นกับธนงศักดิ์ครับพีรพงศ์ เปลี่ยนมาทางซ้ายที่โล่งกว่าเยอะ เป็นนพพล ได้เสียงเชียร์เป็นแฟนนพพล สองด่านด่านแรกผ่านสุชาวได้ ยังหนีไม่พ้นครับพี่สุชาวตามอยู่แล้วเปิดได้ด้วย บอลเลยมาตรงนี้ไม่มีใคร
รังสรรค์เข้าไปเบียดครับยุทธจักรก้อนจันทร์นี่ เจ็บไปแล้วก็ไม่รู้ว่าไม่เต็มร้อยแล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเขากำลังจะถูกเปลี่ยนออกนะครับ
บอลศิวรักษ์เปิดมาไม่ดีเท่าไหร่ครับธีรพงษ์เก็บได้ให้ธนงศักดิ์ เล่นกับเบงกาคล้องหนีได้เข้าขวาไม่เต็ม อาจจะยี่เบงกา
ยิงลูกนี้โดนไม่เต็มเองไปเสียหลักครับจังหวะจะยิงโดนเบียดครับเบงกา ทดเวลา2นาทีนะครับในครึ่งแรกแล้วก็จะมีการเปลี่ยนตัวด้วยดูอีกทีครับหักหนีดอสซันโตสจะคล้องหนีมาจังหวะแรกนี่มันไม่หลุดไปเลยนะครับอ๋อโดนดึงเสื้อหน่อยๆขึ้นดึงแล้วปล่อยครับลูกนี้เก่านะครับดอสซันโตส เอาละครับข้างสนามบุรีรัมย์ จะขอเปลี่ยนตัวครับแล้วเป็นยุทธจักรก้อนจันทร์นะครับที่โดนถอดออกซาริฟสายนุ้ยลงไปแทนครับลงไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแทน
เพิ่มผู้เล่นแนวรุกมาครับ เพิ่มผู้เล่นที่ หาคน มาช่วยให้บอลทาง ฟองโอฮันซ่ากับแฟรงค์อาชิมปง ดูไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับทางยุทธจักร ขยกขยเยกจังหวะที่เจ็บที่ปั๊มกับสรายุทธที่โดนเหลืองด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเสี่ยงต่อการที่จะเสียหายมากกว่านี้คิดเร็วทำเร็วครับทางฝั่งบุรีรัมย์พีเอ รังสรรค์ให้ โอฮันซ่าก็ยังทำอะไรไม่ได้ จักรพันธ์บ้างทางขวาเอาครับมีอภิเชษฐ์ชื่อเส้นอยู่ ได้ช่อง ซาลิฟให้อาชิปงไม่ล้ำอาครับอาชิปงแทงมาที่จุดนัดพบ
โอ้โห
<laughs> ได้จบอีกแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ตรงสุชาวนุชนุ่มแหละครับจังหวะนี้ว่า
เติมมาจากแถว2อีกแล้วครับสุชาว ก่อนหน้านี้ก็ได้จบแบบนี้ไปครั้งหนึ่งครับแต่คราวนี้ไม่เข้ากรอบ
อภิเชษฐ์ตนเองให้บอลไปแล้วเนี่ยโดนเล่นงานก็มาบวยว่าให้ได้เปรียบไปแล้วนะครับ
ครับ
ให้เล่นไปแล้วก็ปล่อยเลยตามเลยตรงนี้ครับที่โดนนพพลขวาง
ซึ่งเป็นจังหวะได้เปรียบนะครับคือผู้ตัดสินก็ถูกต้องแล้วครับแบบนี้อาชิมปงไหลมาสุชาวยิงไปแล้วด้วยครับ
คืออาจจะร้องให้ใบเหลืองแก่นพพลบ้างทำนองนั้นแหละครับอภิเชษฐ์
ใกล้จะหมดแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าฝั่งบางกอกกล๊าสยังได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกอีกทีครับ จะลุ้นโยนยาวๆเข้าไปส่งท้ายครึ่งแรกหรือเปล่า
ก็เป็นนพพลจะเล่นเองแหละครับ ลูกฟรีคิกของทาง เล่นสั้นๆบางกอกกล๊าส เอาชัวร์แล้วก็จบครึ่งแรกครับคู่นี้ ทำอะไรกันไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเกมสู้กันสนุกเลยนะครับไปต่างก็เล่นแบบรัดกุมไม่มีใครที่จะเสียท่า โดยที่พลาดพลั้งจากการผิดพลาดตัวเองได้ทำให้ ยังทำอะไรกันไม่ได้น่าสนใจว่าครึ่งหลังการแก้เกมจะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่แล้วค่อยมาชมภาพไฮไลท์ในครึ่งแรกกัน